สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนวันนี้นะคะนักเรียนก็มาพบเจอกับคุณครูมุกอีกแล้วนะคะในรายวิชาภาษาไทยนะคะวันนี้คุณครูมีเรื่องที่จะมาสอนนักเรียนนะคะก็คือเรื่องคําเป็นแล้วก็คําตายนั่นเองนะคะเอ๊บางคนอาจจะงงนะคะว่าคําเป็นคําตายคืออะไรนะ มันจะยากหรือเปล่านะคะคุณครูรับรองเลยนะคะว่าถ้าวันนี้นักเรียนเนี่ยดูคลิปวิดีโอของคุณครูนะคะเพียง5-10นาทีนะคะก็จะสามารถที่จะเข้าใจในเรื่องของคำเป็นคำตายได้อย่างแน่นอนนะคะเราไปดูกันเลยนะคะ ตอนอื่นนะคะก่อนที่เราจะไปเรียนรู้ในเรื่องของคําเป็นคําตายนั้นนะคะครูขอทบทวนในเรื่องของความจําของนักเรียนนะคะว่าความรู้เบื้องต้นนะักเรียนจะยังจํากันได้หรือไม่นะคะ 1. ความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับมาตราตัวสะกดมาตราตัวสะกดนะคะมีทั้งหมด8มาตราด้วยกัน8มาตราด้วยกันมีแม่อะไรบ้างนะคะมาดูกันเลยนะหมาตราแม่กล 2. มาตราแม่กลม 3. ม,มาตราแม่กง 4. มาตราแม่เกย 5. มาตราแม่เกยหกมาตราแม่กบ7มาตราแม่กด8มาตราแม่กบอ่ะามาตราตัวสะกดจะแะ8มาตราด้วยกัน ทีนี้นะคะบางคนอาจจะบอกว่าคุณครูคะทําไมมาตราตัวสะกดหนูเคยได้ยินว่ามีทั้งหมด9มาตราล่ะคะที่จริงแล้วนะคะ9มาตราเขาจะรวมมาตราแม่กอกาเข้าไปด้วยซึ่งแม่กอกาเนี่ยนะคะจะไม่มีตัวสะกดฉะนั้นเราจึงจะไม่นําแม่กอกามารวมหมู่กับมาตราตัวสะกดสรุปแล้วคือแม่กอกานะคะก็คือคําที่ไม่มีตัวสะกดนั่นเองนะคะเราจะไม่เอาไปรวมกับมาตราตัวสะกดทั้งแปดมาตรา ต่อไปนะคะความรู้เบื้องต้นในเรื่องที่2ที่นักเรียนจะต้องรับทราบนะคะก็คือเรื่องของสะสะคะการที่จะไปเรียนคําเป็นคําตายนะนักเรียนจะต้องเรียนรู้เรื่องสระก่อนนะคะ1เลยสเะเสียงยาวนักเรียนในห้องนี้สามารถแยกสระเสียงยาวออกไหมคะเอ๊ะแล้วสเสียงยาวมันมีตัวไหนบ้างมานะดูกันเลยนะคะเช่นสระอาสระอ e, ี สระอีแล้วก็สระอูเป็นต้นนะคะส่วนสระเสียงสั้นนะคะก็อย่างเช่นสระอะสระอีสระอึแล้วก็สระอุนะคะคุณครูมีเทคนิคการจําให้กับนักเรียนด้วยนะคะสระเสียงยาวนะคะเวลาที่เรานะคะพูดเสียงสระนั้นยาวๆนะคะเสียงมันจะไม่เพี้ยนเพราะมันคือเสียงยาวนะ แต่ถ้าสระที่เราพูดเป็นเสียงสั้นแล้วเราเอามาพูดยาวๆนะคะเสียงของมันก็จะเพี้ยนไปนะคะแสดงว่าถ้ามันเพี้ยนก็แสดงว่ามันเป็นสระเสียงเสียงสั้นนั่นเองเก่งมากนะคะอ่ะยกตัวอย่างเช่นนะคะคุณครูจะพูดสระเสียงยาวนะคะยาวๆสระอาอ่ะเพี้ยนไหมคะไม่เพี้ยนถ้าไม่เพี้ยนก็แสดงว่ามันเป็นสระเสียง ยาวแต่เมื่อไหร่ที่เรานําเอาสเสียงสั้นมาลากเสียงยาวๆนะคะมันจะเพี้ยนสังเกตดูนะคะเช่นสระอะนะคะคุณครูจะเอามาเป็นสรละอะนะคะครูจะเอาอมาพูดเป็นเสียงยาวๆให้นักเรียนดูนะคะสระอะอะเห็นไหมคะว่าสระอะนะคะมันจะเป็นเสียงที่ไม่สามารถที่จะเอามาพูดเดียวๆได้เพราะเพราะว่ามันคือสระเสียง อ๋สระเสียงสั้นนั่นเองนะคะเด็กๆเก่งมากๆเลยนะคะแต่ว่านักเรียนอย่าหลงนะคะเพราะว่าการที่นักเรียนจําสระเสียงสั้นเสียงยาวได้จะสามารถทําให้นักเรียนน,นั้นนําไปแยกคําเป็นกับคําตายได้นั่นเองะค่ะอ่ะต่อไปนะคะคุณครูจะเริ่มเข้าเนื้อหาของคําเป็นแล้วก็คําตายนะคะคำเป็นเนี่ยนะคะกฎของมันจะมีอยู่แค่3ข้อนะคะ กฎของคำเป็นจะมีแค่สาข้อมาดูกันเลยคำเป็นนะคะกฎของมันนะคะจะมี1คําที่พยัญชนะประสมกับสระเสียงยาวในแม่กอกาอ์คำที่พยัญชนะประสมกับเสียงยาวในแม่กอกาอย่างเช่นาาคำว่ามาคาว่าดูคำว่าปูสังเกตได้เลยนะคะ ต่อไปกฎข้อที่2นะคะกฎข้อที่2คือคําที่พยัญชนะประสมกับสระอำํำสระไอไม้มวนสระไอไม่มลา,ายสระเอานะคะอย่างเช่นคํา,นา,าว่าจําน้ําใช้เผาเสาไปเป็นต้นนะคะกฎข้อที่3นะคะข้อสุดท้ายของคําเป็นนะคะก็คือคําที่มีตัวสะกดอยู่ในมาตราแม่กงแม่กน แม่กม้มแม่เกยแม่เกลน,นะคะอย่างเช่นคําว่าจริงคําว่ากินคําว่าฉุยเป็นต้นนะคะแต่คุณครูมีเทคนิคการจํามาให้ในักเรียนด้วยนะคะมาดูกันการจำนะคะกดข้อที่3เนี่ยนะคะจำง่ายๆเลยเขาจะมีตัวสะกดอยู่ในมาตราแม่นมยวงขัดเรียน นักเรียนเคยได้รู้จักคำว่านมยวงไหมคะที่จริงแล้วมีมาตราตัวสะกดแม่นมยวงไหมคะไม่มีนะคะเด็กๆเ,เ,เก่งมากไม่มีนะคะแต่เป็นเพียงการท่องจําเท่านั้นนะคะนมยวงเป็นคําเป็นเพราะอะไรนมก็คือนอนหนูมอมานอนหนูก็มาตราตัวสะกดแม่ก้น ม้าก็มาตราตัวสะกดแม่ก้มนะคะยอยักษ์ก็มาตราตัวสะกดแม่เกยนะคะวอแหวนก็มาตราตัวสะกดแม่เกลนะคะงงูก็มาตราตัวสะกดแม่กงนั่นเองนะคะนี่คือการท่องจำนะคะเด็กๆอย่าเอาไปใช้ผิดนะคะจะไปตอบคุณครูว่ามาตราแม่นหลวงไม่ได้นะคะเด็กๆไม่ได้เพราะว่ามันเป็นการท่องจำนะคะเก่งมากๆนะคะ ต่อไปเราไปดูตัวอย่างของคำเป็นกันนะคะคำเป็นนะคะกดข้อที่หนึ่าบอกว่าคำที่พยัญชนะประสมกับสระเสียงยาวในแม่กอกาสระเสียงยาวนักเรียนทราบไปแล้วแม่กอกานักเรียนก็ทราบไปแล้วนะคะสระเสียงยาวก็อย่างเช่นสระอาสระอี สะระอื่น,นะคะคำที่เราลากเสียงยาวๆแล้วเสียงมันไม่เพี้ยนก็คือสระเสียงยาวและแม่กอกาแม่กอกาก็คือคำที่ไม่มีตัวสะกดนั่นเองนะคะเก่งมากๆค่ะอ่ะทีนี้เรามาดูตัวอย่างของคำที่ประสบด้วยสระสระเสียงยาวในแม่กอกากันเลยค่ะเด็กๆคำที่1นึ่คำว่าสีขาสีขา เห็นไหมคะสังเกตไหมคะว่าสระเสียงยาวก็คือสระ e, อีแล้วก็สระอาคำว่าสีสอส,สอีสีส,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 สีไม่เอกสีซิงคำว่าสีเนี่ยก็มีสระเสียงยาวก็คือสระอ e, ีนะคะคำว่าขาก็มีสระเสียงยาวคือสระอานะคะเก่งมากๆากคำต่อไปคำว่ามาหานะมาหาก็สระเสียงยาวก็คือสระอานะคะมาหาต่อไปปีหน้า ปีหน้าคําว่าปีเนี่ยก็มีสระเสยียงยาวคือสระอีนะคะควา,าคว่าหน้าคําว่าหน้าก็มีสระเสยียงยาวก็คือสระอานั่นเองนะคะคาต่อไปคําว่าลือชื่อลือชื่อนะคะคาว่าลือเนี่ยมีสระเสยียงยาวคือสระอื้อคาว่าชื่อมีสระเสยียงยาวก็เหมือนกันคะ่ะสระอือนั่นเองนะคะเด็กๆเห็นไหมคะว่า กฎข้อหนึ่งของคาเป็นง่ายนิดเดียวเองนะคะและนักเรียนสังเกตเลยคําที่คุณครูยกตัวอย่างมาสี่คำนี้นะคะมันมีตัสกกวสะกดสักตัวไหมมีไหมมีไหม,มคะได้มีเลยนะคะฉะนั้นคําเหล่านี้ก็คือคาที่ประสมสระเสียงยาวในแม่กอการนั่นเองคะ่ะต่อไปนะคะกฎข้อที่2ของคาเป็นนะคะเขาบอกว่า คำที่พยัญชนะประสมกับสระอัมสระไอไม่ม้วนสระไอไม่มะลายสระเอานั่นเองนะคะมาดูกันคำที่หนึ่งคำว่ากำเดากำเดานะมีสระอัมกับสระเอาคำที่สองคำว่าไฟป่าไฟป่าอ่ามีสระไอไม้มาลายนะคะต่อไปนะคะคำว่าใกล้ตาใกล้ตาก็คือมีสระไอไม้ ม้วนนั่นเองนะคะคำสุดท้ายนะคะคำว่าเราอยู่เราอยู่นะคะก็มีสระเอ้ากับสระ,ะมีสระเอ้าอยู่นั่นเองนะคะเด็กๆเห็นมีคคาว,ว่ากดข้อที่2ของคําเป็นก็ง่ายแค่นิดเดียวเองนะคะต่อไปกดข้อสุดท้ายของคําเป็นนะะักเรียนคําเป็นกดคําที่มีตัวสะกดอยู่ในมาตราแม่กงแม่กน มแม่เกยแล้วก็แม่เกลหรือเราจะนำไปท่องจำก็คือคำที่มีตัวสมกดอยู่ในมาตราแม่แม่อะไรน,นะคะแม่นมยวงนั่นเองนะคะเก่งมากๆคุณครูขอตกบให้นะคะแม่นมยวงก็คือมีคําว่าลง,ลงเอยลูกเอยสังเกตคําว่าลงจะมีงองเป็นตัว ะค,ะคำว่าเอ๋ยจะมียอยักษ์เป็นตัวสะกดซึ่งคําว่าลงเนี่ยงองูเป็นตัวสะกดงองูอยู่ในมาตราแม่กงนะคะคาว่าเอ๋ยเหมือนกันคาว่าเอ๋ยเนี่ยยอยักษ์เป็นตัวสะกดจะอยู่ในมาตราแม่เกยนะคะง่ายนิดเดียวมาดูคําที่2องมาเรียนเดี๋ยวเยยพิ่งท้อแท้กันนะคะคาที่2ก็คือคําว่าการบ้าน การบ้านสังเกตที่ตัวสะกดนะคะตัวสะกดของคำว่าการก็คือรอเรือรอเรือเนี่ยอยู่ในมาตราแม่อะไรเอ่ยอ้ามาตราแม่กลน,นะคะเก่งมากคำว่าบ้านนะคะคำว่าบ้านก็่ในมาตราแม่กลน,นะคะขั้ต่อไปคำว่าดมกลิ่นดมกลิ่นนะคะคำว่าดมมีตัวสะกดก็คือมอมา้าซึ่งอยู่ในมาตราแม่กลมคำว่ากลิ่น คำว่ากลิ่นนะคะก็มีตัวสะกดก็คือนองหนูอยู่ในมาตราแม่แม่กลนโอเคค้าต่อไปนะคะคำว่าสาวงามสาวงามคำว่าสาวเนี่ยมีตัวสะกดก็คือวอแหวนก็คือมาตราแม่เกิลนะคะคำว่างามคำว่างามมีตัวสะกดก็คือมอม้าอยู่ในมาตราแม่กลมนั่นเอง,เองคำเหล่านี้ล้วนแต่เป็นคำเป็ด สำหรับกด3ข้อของคำเป็นก็ผ่านพ้นไปเรียบร้อยแล้วนะคะต่อไปเราจะมาดูคำตายกันคำตายนี่ง่ายนะคะคำตายมีกดผีดแค่สองข้อแค่นั้นเองนะคะเด็กๆคำตายนะคะกดข้อที่1ของมันก็คือเป็นคำที่ประสงค์สระเสียงสั้นในแม่โปรแกรนะคะจำได้ง่ายคำเป็นจะเป็นสระเสียงยาว ส่วนคำตายจะเป็นสระเสียงสั้นในแม่ออการเองนะคะกฎข้อที่2ของคำตายนะคะก็คือคำที่มีตัวสะกดในมาตราแม่กบแม่กบแล้วก็แม่กดนะคะอย่างเช่นคำว่าบทบาทลาบแม่แล้วก็เลขนะคะข้อสังเกตหรือว่าข้อจดที่ควรจดจำนะคะ คำที่อยู่ในมาตราแม่กบแม่กดแม่กดอยู่นักเรียนจะไปจำไหมคะเนี่ยครูว่านักเรียนไม่จำแน่นอนฉะนั้นวันนี้คุณครูมีการห้องจำให้กับนักเรียนนะคะคำเป็นกฎข้อที่สองเนี่ยก็คือคำที่มีตัวสะกดในมาตราแม่กระบทนั่นเองกระบทมันต้องตายจำไว้เลยนะคะว่าถ้าใครเป็นกระบฏเนี่ยจะต้อง ตายทันทีเลยะคะเด็กๆมาดูการกระบดก็คือกอไก่โบใบไม้ดอเด็กแต่ที่จริงแล้วคําว่ากระบดไม่ได้เขียนแบบนี้นะคะคุณครูนํามาให้นักเรียนเป็นการท่องจำท่องจำเท่านั้นนะคะกระบ,บทก็จะมีแม่กดแม่กบแล้วก็แม่กดนั่นเองนะคะเด็กๆอะนะคะเรามาดูตัวอย่างกันกดข้อที่หนึ่งของคำตายเขาบอกว่า เป็นคำที่ประสมด oi. ้วยสระเสียงสั้นในแม่กกาสระเสียงสั้นในแม่กกาอยา่างเช่นคำที่หนึ่งผมว่ามะลินะคะมะลิสังเกตได้เลยนะคะคำนี้คำว่ามะลิเนี่ยจะมีสระเสียงสั้นนะคะคำว่ามะจะมีสระอะเป็นสระเสียงสั้นคำว่าลิจะมีสระอีเป็นสระเสียงสั้นนั่นเองนะคะ ต่อไปคำที่สองคำว่ากะทินะคะกะทิจะมีสระอะกับสระอีนะคะเก่งมากๆเลยจะมีสระอะกับสระอีนะคะเป็นสระ,ะ,ะเส,ระส,รสียงสั้นต่อไปคำที่สามคำว่าคำว่าอะไรคะชื่อกันอ่านอน้อยอ่ะคำว่าทะเลาะทะลาะนะคะ คำว่าทะก็จะมีสระอเป็นสระเสียงสั้นแล้วก็คำว่าเลาะก็จะมีสระสระอเป็นสระเสียงสั้นเก่งมากๆนะคะต่อไปคำสุดท้ายคำว่าสะกดสะกดนะคำว่าสะนะคะคำว่าสะเป็นคำตายเพราะว่าเป็นคำที่มีสระเสียงสั้นในแม่กอการส่วนคำว่ากดเนี่ยคำว่ากดเป็นตัวสะกดไหม คำว่ากดนะคำว่ากดเนี่ยต้องมีตัวสะกดนะคะยังไม่ใช่คำที่อยู่ในกม c a ก u นะคำว่ากดนะอ่าคำว่ากดเนี่ยจะเป็นคำตายเหมือนกันนะคะจะเป็นคำตายเหมือนกันแต่ว่าเขายังมีตัวสะกดอยู่นะคะอ่ะต่อไปกดข้อที่สองของคำตายนะคะเขาบอกว่าเป็นคำที่มีตัวสะกดในมาตราแม่กดแม่กดกับแม่กดหรือจำง่ายๆเลยก็คือเป็นคำที่มีตัวสะกดในมาตราแม่โน นมยวงนะคะถูกต้องนมยวงเป็นคำที่มีตัวสะกดในมาตราแม่นมยวงนั่นเองนะคะเด็กๆมาดูกันเลยคำที่หนึ่งคำว่าวาดรูปวาดรูปนะคะคำว่าวาดเนี่ยมีตัวสะกดไหมถ้ามีเราสังเกตที่ตัวสะกดนะคะตัวสะกดของมันก็คือดอเด็กดอเด็กอยู่ในมาตราแม่แม่กดนะคะมันก็เลยต้องเป็นคำตายต่อไปคำว่าปอปลาก็จะอยู่ในมาตราแม่ แม่โกนะคะต่อไปคำที่สองคำว่ากากบาทกากบาทนะคะเด็กๆคำว่ากากเนี่ยมีตัวสะกดก็คือตัวกไก่นะคะคำว่าบาทมีตัวสะกดก็คือตัวพอทหารเก่งมากๆเลยนะคะซึ่งตัวกไก่เนี่ยก็จะอยู่ในมาตราแม่แม่โกนะคะพอทหารก็จะอยู่ในมาตราแม่แม่อะไรคะ เราทาอยู่ในมาตราแม่แม่กดนะคะเก่งมากๆต่อไปคำที่สามคําำว่าเลขแปดเลขแปดนะคะคำว่าเลขมีขอไขเป็นตัวสะกดนะคะคำว่าแปดก็มีดอเด็กเป็นตัวสะกดเช่นกันนะคะคำว่าเลขเนี่ยขอไขจะอยู่ในมาตราแม่แม่กกนะคะเก่งมากต่อไปคำว่าแปดแปดจะอยู่ดอเด็กเนี่ยจะอยู่ในมาตราแม่ แม่กดนั่นเองซึ่งคําเหล่านี้ที่คุณครูยกตัวอย่างมาก็ล้วนแต่เป็นคําตายทั้งสิ้นนะคะต่อไปคําสุดท้ายนะคะคําว่าราดหน้าราดหน้านะคะเด็กๆคาว่าราดมีตัวสะกดก็คือตัวดอดอเด็กนะคะคาว่าหน้าเนี่ยมีตัวสะกดไหมคาว่าหน้ามีตัวสะกดไหมคะไม่มีไม่มีฉะนั้นคาว่าราดคาว่าราดนะคะจะเป็นคําตายเพราะว่ามีตัวสะกดในมาตราแม่ ส่วนคําว่าหน้าอ่ะส่วนคําว่าหน้านะคะควาว่าหน้าเนี่ยเป็นคําตายไหมคําว่าหน้าไม่ใช่คําตายนะคะเด็กๆควาว่าหน้าเนี่ยจะมีสระเสียงยาวนะคะเป็นส่วนประสงค์อยู่นะคะฉะนั้นวิธีการสังเกตอีกอย่างหนึ่งนะคะของคําเป็นคําตาย 1. ให้นักเรียนสังเกตดูว่าคำคำนั้นนะคะมีตัวสะกดหรือไม่ นะคะมีตัวสะกดหรือไม่ถ้ามีตัวสะกดให้ดูตัวส h, ะกดเป็นหลักอ่านะคะแต่2ถ้าไม่มีตัวสะกดให้นักเรียนดูที่สระเป็นหลักเป็นหลักนะคะให้ดูที่สระเป็นหลักนะคะเด็กๆอย่างเช่นเนี่ยคำว่าราดหน้าเนี่ยนะคะคาว่าราดหน้านะคะเด็กๆให้นักเรียนสังเกตที่ตัวสะกดว่ามีตัวสะกดใช่ไหมคะแต่คําว่าหน้าเนี่ยคำว่าหน้ามีตัวสะกดไหมเอ่ย คำาว่าน้าไม่มีตัวสะกดเลยนะคะไม่มีฉะนั้นถ้าไม่มีตัวสะกดให้นักเรียนสังเกตที่สระเป็นหลักนะคะเก่งมากมากต่อไปนะคะคุณครูม,ม,มีแบบทดสอบมาให้นักเรียนช่วยกันตอบนะคะว่านักเรียนจะทำได้หรือไม่คำที่1นึ่คำว,ว่าระบุระบุเป็นคำเป็นหรือคำตายคะ่ะ เป็นคำเป็นคำตายนั่นเองถูกต้องนะคะเป็นคำตายเพราะว่าคำว่าระเนี่ยมีตัวสะกดไม่เอ่ยคำว่าระไม่มีตัวสะกดคำว่าปุม,มีตัวสะกดไหมไม่มีตัวสะกดถ้าไม่มีตัวสะกดให้นักเรียนไปสังเกตที่สระฉะนั้นสระที่มันสระที่ปรากฏอยู่เนี่ยเป็นสระเสียงสั้นหรือเสียงยาวคะ สระเสียงสั้นฉะนั้นแล้วคำคำนี้จึงเป็นคำตายนะคะคำตายเก่งมากต่อไปคำที่สองคำว่ารายการนะคะเราก็จะไปดูนะคะว่าเขาอยู่ในมาตราแม่อะไรนะคะอย่างเช่นคำว่ารายยอยักษ์อยู่ในมาตราแม่เกยคำว่าการรอเรืออยู่ในมาตราแม่แม่อะไรคะแม่กลนนะคะถูกต้องเก่งมากๆเลยนะคะอ่ะ คำเหล่านี้เนี่ยก็จะกลายเป็นคำเป็นอยู่ในแม่ดงยวงหลายคนบอกว่าอยู่ในแม่ดงยวงนะคะต่อไปนะคะคำที่3ามคำว่านามมาทมนามมาทำนามมาทำ,นามมาทำเนี่ยเป็นคำเป็นคำไรคะเป็นคำเป็นถูกต้องนะคะคุณครูแม่อธิบายแล้วนะต่อไปคําที่4ี่คำว่าประกาศประกาศเป็นคํา เป็นคำตายนะคะต่อไปคำว่าการันตรีการันตรีเป็นคำเป็นคำเป็นเก่งมากๆเลยนะคะต่อไปคำว่าอุกอาจอุกอาจเป็นคำเป็นคำอะไรเอ่ยเป็นคำคำตายถูกต้องนะคะเก่งมากต่อไปนะคะคำว่าจังหวะเอ๊คำว่าจังหวะ จยาเรื่มยากแล้วเนี่ยจังหวะเป็นคำคำว่าจังเนี่ยเป็นคำเป็นคำเป็นนะฮะส่วนคําว่าวะเนี่ยคำว่าวะมีตัวสะกดไหมคะเด็กๆคาว่าวะไม่มีตัวสะกดฉะนั้นเราต้องดูที่สระสระเป็นสระเสียงสั้นฉะนั้นคําว่าวะเนี่ยจึงเป็นคําตายสองคำนี้เป็นทั้งได้ทั้งคำเป็นแล้วก็คําตายนะคะต่อไปคําสุดท้ายคําสุดท้ายคําว่า พาสีพาสีเนี่ยง่ายเพราะว่ามันไม่มีมันไม่มีตัวสะกดเลยนะคะนักเรียนฉะนั้นถ้าไม่มีตัวสะกดให้เราดูที่ให้เราดูที่สระอ่ะพาสีนี่เป็นสระเสียงสั้นหรือเสียงยาวคะเป็นสระเสียงยาวฉะนั้นคํา่าพาสีจึงเป็นคำเป็ดน,นะคะอีกมากมากอะเรามาดูฉเฉลยกันนี่นะคะคําเป็นก็จะมีคําว่าพาสี นามธรรมรายการการันตีนะคะการันตีการันตีนะคะคำตายก็จะมีคําว่าระบุประกาศอุกอาจแล้วก็จังหวะนั่นเองค่ะสำหรับวันนี้นะคะชั่วโม,มงการเรียนวิชาภาษาไทยของครูมุกนะคะก็จบลงแล้วนะคะค,คุณครูหวังว่านักเรียนจะเข้ามาเรียนแล้วสามารถ เข้าใจในเรื่องที่คุณครูอธิบายนะคะแล้วเราจะไปเจอกันอีกทีในวันเปิดเทอมนะคะเด็กๆสำหรับวันนี้คุณครูก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย